เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้นะครับ Honda Accord ปี 2001 ครับ สวยใสเลยขายกันถูกๆที่ 29,000 บาทเท่านั้นเอง Honda Accord คันนี้ครับเครื่องดีเกียร์ออโต้ด้วยขายถูกมาก สีสันสวยเดิมบางรอบคันแม็กสวยยางดอกหนาๆพร้อมใช้ได้เลยนะครับ บอดี้สวยเดิมไม่มีชนหนัก สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง พิกัดดูรถอยู่จังหวัดอุดรธานีนะครับ ท่านใดมองหารถโซนนี้อยู่ก็ไปดูทดลองขับกันก่อน เครื่องเกียร์ดีนะครับ ภาษีขาด 2 ปีครับ สามารถต่อตอนโอนได้ไม่มีปัญหา เกียร์ออโต้คันนี้ครับ 29,000 บาท สนใจก็สายตรงเข้าไปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน ยังไงฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ